ถึงป่ะ
ฮะ
ถึงไหม
ถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่วี สวัสดีค่ะรดน้ำต้นไม้ค่ะ พี่วีรดน้ำต้นไม้กันนะคะ คิวเพชร เป็นกำลังใจนะคะ คิวเพชรรดน้ำต้นไม้นะคะ คุณยายคะสวัสดีค่ะคุณยาย ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ไข่นุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น ๆ นะคะ สวัสดียามเย็นๆนหลัดมาแล้วนะพี่นพ คุณยายเล็ก เดี๋ยวนะคะ ยางรถเข็นเขารั่ว ก็เลยไปหา นหลัดไปรับไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เรียกแบงค์เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 14 ล้านดวงใจนะคะ มาช่วยรดน้ำต้นไม้ยามเย็นๆ ปลูกอะไรรู้ไหม ปลูกอะไรรู้ไหมคะทุกท่าน ปลูกขี้เหล็ก นี่นะคะ ปลูกขี้เหล็ก <laughs> ขี้เหล็ก ที่อื่นเขาไม่ได้ปลูกนะ แต่บ้านสาวเมืองสิงห์ต้องปลูก ที่หนูปลูกเพราะอะไร หนูจะเอาไว้ทำรั้วนะคะ จะไว้ทำรั้ว นู่น ดู บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ พามารดน้ำต้นไม้ ชมนกชมไม้ไปด้วยกันนะคะ